ห้ามพลาด งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พบกับโชว์ม้าตำรวจ และสุนัขตำรวจ พร้อมฟังเพลงจากวงดุริยางค์ตำรวจ วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม พบกับหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย ป้ายปาย โอริโอ และปวีณสุดา ดูอิน มิสยูนิเวิร์ส ไทยแลนด์ ยู สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พบกับมะปรางวิราน ธันวา สุริยะจักร วง The COP จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ วง Saty Four Beat และรำดอกบัว วันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พบกับเป้ วงไมค์ อ้น เดอะสตาร์ เหมือนฝัน ประสานพาณิชย์ วง Busy Band และวงดนตรีจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม พบกับสารวัตรแจ๊ะ พันตำรวจตรี ธันพีรสิทธิ์จุลพิภพ และวงสคูลจากโรงเรียนเซนคาเบรียน วันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม พบกับจาสิงห์ชัย และการแสดงจากบุตรข้าราชการตำรวจ วันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พบกับหลุย เหตุดาสัน ผู้กองไอซ์ ร้อยตำรวจเอก พิชพงษ์โสมกุล และการแสดงจากบุตรข้าราชการตำรวจ วันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม พบกับการแสดงร้องเพลงจากพันตำรวจโท วีระนุสิน และการแสดงจากบุตรข้าราชการตำรวจ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม พบกับการแสดงคาบาเร่โชว์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พบกับการแสดงร้องเพลงจากพันตำรวจโท วีระนุสิน และการแสดงจากบุตรข้าราชการตำรวจ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พบกับสารวัตรแจ๊ะพันตำรวจตรี ธันพีรสิทธิ์จุลพิภพ และเหมือนฝัน ประสานพาณิชย์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พบกับการเต้นประกอบเพลง ทีมวอลเลอร์บีการร้องเพลงจากเด็กหญิง พิชชานนท์ พิพัฒนศักดิ์ และการแสดงก๊อปปี้โชว์ มาร่วมสนับสนุนร้านค้า และกิจกรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสมาคมแม่บ้านตำรวจที่โซน ห้า สวนลุมพินีด้วยกันนะครับ